เรามาทดสอบทิชชู่นะคะ แบบรุ่นธรรมดาที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปกับนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะหนาสามชั้นเรามาดูกันเลยค่ะทุกคนนี่
อันนี้ของท้องตลาด
อันนี้ของท้องตลาดทั่วไปนะคะอ่ะดูให้ดีนะ อันนี้แบบหนาสามชั้น นี่ทุกคน แบบท้องตลาดทั่วไป
ขาดเปื่อย
หยิบขึ้นมาขาดเลย
ขาดแล้วก็เปื่อย
อันนี้แบบหนาสามชั้นค่ะ
ดู อันนี้ยังสภาพเดิม
จุ่มอีก
ไม่ขาดเลย
ได้หลายรอบอยู่
จุ่มอีก
หนามาก
นะ
จุ่มอีก
อืม
หนามากเลย
จุ่มอีก
พอแล้ว
ไม่ขาดค่ะทุกคนค่ะ
ใช้ได้กับทุกสถานการณ์
ตัวนี้นะคะ เป็นทิชชู่หนาสามชั้น อ่ะให้ดูกันไปเลย อันนี้ไม่จกตานะ
หนามาก
ยี่สิบสี่ห่อ ห่อหนึ่งมีสองร้อยสี่สิบแผ่นทุกคนทุกคนค่ะ เหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจากปกติสามร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้หนาถึงสามชั้นเลยนะคะ นี่ดู
ได้ไปหมดนี่เลย
ได้ไปทั้งหมดบนโต๊ะนี้เลยค่ะ เนี่ย อุ้ย มันแกะไม่ออกด้วย มันเหนียวมากเลยทุกคน
มันหนา
อืมหนาแล้วก็เหนียว
มันหนามากมันหนาและอ่านี่ไง
มันทน
นี่นี่สามชั้นจริงๆ
ซับหน้าก็ไม่ขาด
นี่ค่ะทุกคนค่ะสามชั้นจริงๆจ้ะ นี่ทุกคนมาดู
ซับหน้าไม่ขาดไม่เปื่อย
ยี่สิบสี่ห่อนะคะ ในราคาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท จากปกติสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห่อหนึ่งนะคะทุกคนค่ะ มีทั้งหมดสองร้อยแปดสิบแผ่นค่ะ ถ้าใครสนใจกดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ